ขอทำความน้อมน้อมกราบพระรัตนตรัยขอน้อมกราบพระเดชพระคุณพระครูวิชัยสารคุณ หรือหลวงพ่อหนุนสุวิชโยผู้มีแต่ให้ และขอน้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าทุกๆรูป และขอโอกาสพระประหลัดอภิชาติสันตมโน หรือพระอาจารย์เต่าหลวงพี่แดงผู้ดูแลและประสานงาน วัตถุมงคลงานบุญภายในวัดพุทธโมกพลารามนะครับ ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ หลายท่านทำไมถึงถามผมว่าต้องกล่าวอย่างนี้ เพราะว่าก็ต้องครับพอดีก็ ช่องผมก็เป็น สะพานบุญนะครับ ให้ ได้ร่วมทำบุญนะครับ กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ โดยตรงเลยนะครับ โอนไปนะครับ ผมก็จะปักนะครับ หมายถึงว่าจะอยู่ข้างบนนะครับ จะมีนะครับ ตรงที่เป็น shortcut นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากนะครับ ฝากกดไลค์ครับ แค่ไลค์นะครับ ก็ แค่กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ได้บุญนะครับ ใครที่ทำบุญด้วยก็อนุโมทนาบุญนะครับ นะครับ ก็เลย เพราะว่าอย่างหนึ่งทางช่องผมก็ มีพระคุณเจ้าครับเข้ามารับดู มารับชมนะครับ อันนี้ต้องต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ ก็เลยต้องกล่าวเป็นทางการ ไว้นะครับผม โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมพา พี่น้องมารับชมนะครับ พระกิ่ง ถ้าเกิดว่านั่นก็เรียกว่ากิ่งฐานตันนะครับ ในสายนะครับ แต่ความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับ พูดถึงพระกิ่งจริงๆนะครับเขาเรียกว่าพระ พุทธศิลป์นะครับ คือด้านพุทธศิลป์หรือว่างานอะไรนะมาจาก ทางทิเบตหรือทางจีนนะครับ มาทางจีนนะครับ นี่คือเป็นพระกิ่งฐานตันนะครับ หรือว่าเป็นพระ ไภสัชยคุรุนะครับ พระพุทธเจ้าแห่งหมอยารักษาโรคนะครับ เช่นพระกิ่งต่างๆก็จะเป็น มาจาก พระพุทธเจ้าองค์นี้นะครับ ก็เป็นต้นต้นแบบหมายถึงว่า นำมาจาก ทางจีนนะครับนำมานะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตามกิ่งปวเรศหรืออะไรนะครับ ก็เคยเล่าให้ฟังนะครับ อันนี้คือที่มาที่ไปนะครับ เด่นทางด้านรักษาโรคเพราะว่าท่านบำเพ็ญเรื่องนะครับ การรักษาโรคนะครับ รักษาโรครักษารักษาโรคเป็นหมอยามานะครับบำเพ็ญมาจนมาเป็นพระพุทธเจ้านะครับ จากพระโพธิสัตว์มานะครับ ก็เลยนำมาให้ชมนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นรุ่นฟื้นฟูนะครับ สร้างนะครับ สร้างก็ปีหกสี่นะครับสิบสามสงอ่าในช่วงสิบสามสงกรานต์นะครับสิบสามสงกรานต์ปีสองห้าหกสี่นะครับ อยู่ในพิธีฟื้นฟูคือหนึ่งรุ่นนะครับ พิธีฟื้นฟูมีรุ่นนี้ด้วยนะครับ ก็นำมาให้ชมนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ถามถามมาก็การจัดสร้างอยู่ห้าหกร้อยนะครับ ห้าร้อยหกร้อยนะครับ ข้างหลังหลวงพ่อจารย์นะครับ นี่เป็นฐานตันนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับที่มีนะครับ มีทางวัดจัดสร้างนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ วัดจัดสร้าง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในช่วงสงกรานต์ก็เหมือนว่าเพชรกับนะครับ เหมือนกันเลยครับว่าช่วงสงกรานต์ก็จะนำพระนะครับมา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 เขาเรียกว่า อ่า หนึ่งนะครับออกในวาระงานบุญบางทีการจัดสร้างพระการหามวลสารเตรียมมวลสารการแกะพิมพ์แกะอะไรนะครับมันต้องใช้เวลาระยะเวลานะครับไม่ใช่ว่าทำแค่วันสองวันจะเสร็จนะครับบางทีการจะแกะได้แต่ละพิมพ์นะครับกว่าจะได้นะครับต้องใช้ระยะเวลานะครับแกะแกะแล้วแก้แล้วแก้อีกนะครับบางทีการทำนำมวลสารนะครับการนำมวลสารมานะครับแล้วก็มาหล่อนะครับแต่ส่วนมากนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับหล่อในวัดนะครับการหล่อในวัดก็จะสังเกตง่ายๆนะครับสังเกตง่ายๆครับหลังๆมาจะเป็นหล่อในวัดหมดนะครับไม่ใช่หล่อโรงงานนะครับผมถ้าเป็นหล่อในวัดก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเทียบให้ดูอ่ะถ้าเกิดหล่องานล่าสุดจะเป็นยังไงอีกอ่ะแบบนี้นะครับขออนุญาตเทียบเพชรกับนะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่คือหล่อในวัดนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ผิวก็จะเนียนขึ้นเพราะว่ากลิ่นไอของความเป็นรวมแร่ก็ยังมีอยู่นะครับกลิ่นไอก็คือหมายถึงว่าเจ็ดสีหรือว่าจะเป็นโทนเทาสีอะไรนะครับจะเป็นแบบนี้ครับของวัดนะครับแล้วก็จะมีรอยจาน นะครับจะจานมากจานน้อยก็จานนะครับคือเป็นของวัดนะครับ นี่นะครับจานนะครับจานนะครับ นี่นะครับผมตัดช่อนะครับผม นี่เลยนำมาให้ชมครับรุ่นนี้น่าตัดช่อเหมือนกันหรือว่าแบบแกว่งไม่จะไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับไม่ได้ถามมารุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นงาน ละเอียดนะครับงานแกะ ทำบล็อกพระแล้วก็ก่อนจะได้นำมานะครับนี่คือเข้าพิธีฟื้นฟูนะครับพิธีฟื้นฟู นะครับในช่วงที่หลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่ออายุในอ่าอะไรนะ หกสิบเก้านะครับหกสิบเก้าปีถ้าจำไม่ผิดนะครับหกสิบเก้าปี นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับหรือ แอด ไอ ดี ไลน์มาคุยกันนะครับผมนะครับผมผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านยินดีต้อนรับนะครับมีอะไรทักทายมาพามาคุยกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดแชร์นะครับในเรื่องอ่าบัญชีของวัดนะครับที่ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับทางผมก็เป็นสื่อกลางให้นะครับเป็นสะพานบุญให้นะครับใครทำก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุครับสวัสดีครับผม